สบายดีพ่อพี่น้อง มื้อนี้มายามตุ้มตามเคยเนาะ อยู่ที่เซน้ำซอยคือเก่า มื้อนี้มาไกลพี้แหละ อยู่เหนือพี้ อยู่เหนือพี้ ตอนแลงเนาะ บรรยากาศตอนแลงๆ เนี่ย ประมาณนี้ 4 โมงกว่า หากแดดยังแจ้งอยู่พี่น้อง แดดแฮงอีหลีเนาะ แดดกะแฮง มื้อนี้เพิ่นว่าสิบ่ลง เพิ่นสิดึงขึ้นเลย
บ่ถืกดอกเด้นะ
บ่ส่งสิถืก เออ เข้าอยู่ เข้าอยู่ โอ้ มีตัวใหญ่ ถืกอยู่เด้พี่น้อง โอ้ มีตัวใหญ่ โอ้ สี่ห้าโต หากมีตัวใหญ่เนาะ ไม่ได้เอาลงคือเก่าบ่
บ่ลงนะ เอาลง
จักโตเหรอ
โต ห้าโต
ก็ถือว่าตุ้มใหม่หรือตุ้มเก่า
ตุ้มใหม่
ตุ้มใหม่ ซื้อตุ้มใหม่เนาะ ถืกสี่ห้าโตพี่น้อง โอ้ พอได้ลุ้นอยู่ ไป ตุ้มใหม่
บ่เข้าเนาะพี่น้อง
นั่น
อ่อนนะตัวนี้อ่อนนะ
โอ้ ยามขึ้นมาเลยเนาะ ได้สี่ห้าโต หาว่ามีแต่ตัวใหญ่ก็โอเคอยู่หน่อยนึง เพราะว่าช่วงนี้มันบ่อยากถืกพี่น้อง เขาใส่ตุ้มหลายเลยเนาะ เซ่นี่พอได้ก็ฮิตใส่ตุ้มแล้วพอได้ เพราะว่าเห็นมันใส่แล้วมันถืกเนาะ มื้อนี้ใส่หลายเนาะมื้อนี้ เพราะว่าพอซื้อตุ้มเพิ่มมา ตุ้มมาเพิ่มอีกสามราง ใส่ห้ารางมื้อนี้ ไปลุ้นนำกันเลย ไปลุ้น ไปลุ้นยาวๆ เลยบัดนี้ เอาเลยรางหนึ่ง รางหนึ่งได้อยู่สี่ห้าโต ไปลุ้นรางสองรางสามกันต่อไปต่อไปพุ้นละ จักสิเป็นจั่งใด มีแต่ตุ้มพี่น้อง โห ตาหน้ากระตุ้มเห็นบ่ เห็นบ่ปลอมฮะ ใส่เฮียงกัน บ่อนใดเขามันมักถืกแล้วเขามักใส่จี้ๆ กันเลย ปลามันก็อยากเริ่มหมดแล้วเนาะ
ป้อนลงอีกก็ได้ มันแหละ ป้อนลง
นี่ก็นี่ นี่ก็ตุ้มนี่ เจาะๆ กันเลยนี่ สามรางเจาะๆ กันเลย นี่จะตุ้ม บ่แม่นอันนั้นจะกระตุ้มหน่อยบ่จังแหละผม ตุ้มหลายมื้อนี้ มีแต่ตุ้มกับตุ้มเขาใส่
มันก็ผลิตออก
เพราะว่าพอได้ก็ฮิตได้ มันถืก มันถืก เพราะมันเข้าวางหัน 60-70 โตต่อราง ขายปลากะใส่สองเทื่อก็เหลือเงินค่าตุ้มแล้ว มันก็อยากใส่แล้วนี่ เบิ่งเด้อนี่บรรยากาศ นี่ก็ตุ้มนี่ นี่ก็ตุ้ม เบิ่งเขาใส่ เขาใส่ บ่ได้ก็ใส่ตุ้มนะ ปลอมตัวไหนก็ตุ้มนี่ มีแต่ตุ้ม
เลยลง ป้อนลง
อันนี้ เห็นบ่ปลอม ตุ้มพี่น้อง มีแต่ตุ้มกับตุ้ม หลายตุ้ม เขาเมื่อนากะตุ้ม เพราะว่า ไปลุ้นหลังสองกันต่อไปบัดนี้ จักสิเป็นจั่งใดหลังสอง ฮอดหลังสองแล้วนี่ นี่ ฮอดหลังสองแล้ว <coughs> อยู่นี่ฮ่มนะ อยู่นี่ โอ้ โค้งเซตอนนั้นลงไปทางบ้านเฮา ลุ้นหลังสองกันพี่น้อง ลุ้นนำกันเนาะ ดึงกันดีคือเก่า เอ้า เป็นจั่งใด เออ จนอยากล้มเลย เบาว่องๆ บ่
เบานัก
โอ้ ปอ รอบนี้พี่น้อง โอ้ ขาวจังรอบนี้ เอาเลย ออกเลยเด้
ตัวนี้งามเลย
ออกเลยตัวหนึ่ง
เอาลง ตามมันออกมาเลย
ถืกคักนี่พี่น้อง ขาวจังตัวนี้ โอ้ แตกจาก
ตุ้มเก่าเขา
ท่านผู้ชมเขาเฮเฮนะ
ตุ้มใหม่นะ
จากเนาะ
ปากมีบ่
มีนะปาก ดูพี่น้อง มัน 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 หลังสอง หลังสองถึงหลังสอง เอ้า ลุ้นหลังสามอีกบาดนี้ โอ้ หลังสาม นั่นแหละ ไต่ผู้ปอม ใกล้ๆ กับปอมสีขาว หลังสาม ไป ลุ้นกันไปอีก ยาวเนาะ บ่ได้ถ่ายยาวไป
ตัวนี้หมด ตัวนี้หำ
ตัวนี้หมดแล้วมันถืกค่ะ ตัวนี้บ่หมด ตัวนี้ ไปลุ้นหลังสามพี่น้อง มาเบิ่งหลังสามเป็นจั่งใด หลังสองหลังหนึ่งยามไปแล้ว หลังสองขาวแตกจาก มาหลังสามสิแตกจากหรือสิเงียบมิดจีหลีเนาะ ลุ้นนำกันเบิ่ง มาฮอดแล้วนี่ ไปลุ้น หลังสาม หลังสาม เหยื่อห้ำ เหยื่อห้ำอ่อนกับขี้แกบ แล้วก็หัวอาหารเนาะ สามลังนี่แม่นบ่พ่อ
หัวอาหาร
สามลังนี่ อีกสองลังต่อไปนี่เหยื่อขี้ควาย ขี้ควายปนห้ำ สองลังต่อไป ลุ้นเบิ่งระหว่างเหยื่อขี้ควายกับเหยื่อมันสิเป็นจั่งใด เบาหวองบ่ตัวนี้ แตกจากพี่น้อง โป๊ ลังนี้แฮงบ่เว้า โอ้ สูสีกันพี่น้อง
สูสีกับลังใหม่
โอ้
ลังใหม่บ่ถือไปเข็ด
โอ้ ถืกคักเลยพี่น้อง ແຕກຈາກເດີ. ໂອ້
ຕຸ່ມ
ຖືກຄັກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ໝານອີ່ຫຼີ ໝານອີ່ຫຼີ ສອງລາງນີ້. ໂອ້
ຕຸ່ມເຂົາໃສ່ແລ້ວໄດ້ ເຂົາມາຂາຍ.
ໂຕນີ້ມີໂຕໃຫຍ່ເດ້ ໂຕນີ້ ໂຕນັ້ນກໍມີໂຕໃຫຍ່ ເອົາລະມົງ 30 ບໍ່ຈັກນະ ຫາກມັນຢາກຕຸ່ມນ້ອຍໜຶ່ງ ເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງ. ໂຕນີ້ກໍຫຼາຍ ໂຕນັ້ນກໍຫຼາຍ ໂຕນັ້ນຢາກງາມກວ່າ ໂຕນັ້ນຫຼາຍກວ່າ. ໂອ້ ລາງສອງລາງສາມຖືກຄັກເວີຍ. ມີແຕ່ຕຸ່ມໃໝ່ໝົດບໍ່ນີ້? ຕຸ່ມໃໝ່ໝົດພີ່ນ້ອງ ຍັງຕຸ່ມເກົ່າ ຊື້ສາມຕຸ່ມນີ້ຊື້ມາໃໝ່ວະ ຊື້ມາແລ້ວກໍໃສ່ເລີຍນີ້ ຫາກໍລອງ
ກໍລົງມາລອງນີ້ແຫຼະ.
ຖືວ່າໝານຢູ່ເນາະ ຕຸ່ມນີ້ບໍ່ຢາກໝານປານໃດນີ້ ຈາກມັນເປັນໃສ່ ໂອ້ຍ ບ່ອນນັ້ນນະມັນຫຼາຍ ບໍ່ຫຼາຍໜ່ວຍໂພດ ຕຸ່ມສາມໜ່ວຍມັນຮຽງກັນ ໜ້າຈະ ມາເບິ່ງຕຸ່ມສີ່ບາດນີ້ ຕຸ່ມສີ່ເຫຍື່ອຂີ້ຄວາຍກັບຮຳເນາະ. ອັນນີ້ເຫຍື່ອຮຳຂີ້ແກບ ແລ້ວກະເຂົ້າປ້າຍ ມີເຂົ້າປ້າຍນຳ ແລ້ວກະ
ອາຫານໄກ່
ຫົວອາຫານ
ອາຫານໝູກໍໄດ້
ຫົວອາຫານຫຍັງກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າເພິ່ນໃຊ້ຫົວອາຫານໄກ່ເນາະ. ໄປລຸ້ນລາງສີ່ກັນພີ່ນ້ອງ ລາງສີ່ເຫຍື່ອຕ່າງເນາະ ລຸ້ນກັນ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ມາລຸ້ນລາງສີ່ກັນນີ້ ໂອ້ ເຫຍື່ອຕ່າງເນາະ ລະຫວ່າງສອງລາງນີ້ ສອງລາງນີ້ໃສ່ໄປແລ້ວ ໂອ້ ຖືກຄັກອີກສອງລາງ ລາງໜຶ່ງບໍ່ຖືກຄັກ ແຕ່ມານີ້ ມາເບິ່ງລາງສີ່ນີ້ ນີ້ ລາງສີ່ນີ້ເຫຍື່ອຕ່າງ ຂີ້ຄວາຍ ຫົວຂີ້ຄວາຍ ຂີ້ຄວາຍດອນເນາະ ເພິ່ນແຕ່ເກົ່າເຂົາເວົ້າຂີ້ຄວາຍດອນຖືກ ລຸ້ນກັນພີ່ນ້ອງ ແຕກຈາກ ແຕກຈາກ ໂອ້ ຖືກຢູ່ໄດ໋ ຖືກຢູ່ ໂອ້ ຖືກຢູ່ ຖືກຢູ່
ເຂົ້າຢູ່ໄດ໋ ໂອ້ຍ ອອກ
ອອກອີກແລ້ວ
ອອກສອງແລ້ວ
ອອກອີກເລີຍ
ເຂົ້າຢູ່ເດີ ຂີ້ຄວາຍດອນເດີ
ເຂົ້າຢູ່ໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ຖືກຄັກຢູ່ ຖືກຢູ່
ເດ້ ຂີ້ດິນຍັງ
ໂອເຄຢູ່ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເສຍຫຼາຍ
ໃຫ້ກວ່າຕົວນັ້ນ
ໂອເຄຢູ່ ໂອ້ ຖືກຄັກຢູ່ເນາະ ໄຄກວ່າຕົວນີ້ນະ
ໄຄກວ່າຕົວກົກ
ໄຄກວ່າຕົວນີ້ນະ. ໂອ້ ໄດ້ເງິນອີກແລ້ວມື້ນີ້ ໄດ້ເງິນອີກແລ້ວມື້ນີ້. ລຸ້ນໄປຕາມກັນ ສີ່ລາງເລີຍເນາະ. ໂອ້ ຖືກນະ ລາງຫ້າບາດນີ້ ລາງໜຶ່ງ ລາງສອງ ລາງສາມ ລາງສີ່ ຖືກກັນໝົດ. ລາງຫ້າກໍຄືຊິບໍ່ພາດດອກເນາະ.
ເຂົ້າ
ໄປລຸ້ນລາງຫ້າເນາະພີ່ນ້ອງ. <coughs> ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຫຼາຍ ເວລາມັນອັນນ່າ ຢ້ານຄວາມຈຳເຕັມເນາະ. <laughs> ມາລຸ້ນລາງທີຫ້າກັນພີ່ນ້ອງ. ຂີ້ຄວາຍດອນ ຂີ້ຄວາຍດອນ ເປັນຈັ່ງໃດນີ້? ລາງສີ່ ຂີ້ຄວາຍດອນຖືກໄປແລ້ວ. ມາລຸ້ນກັນພີ່ນ້ອງ ມາລຸ້ນກັນ ມາລຸ້ນກັນເບິ່ງຈະໆເລີຍນີ້ ຢາກເຫຼື້ອມຕາໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ລຸ້ນກັນໄປຈະໆເລີຍ ຈັ່ງໃດ ຈ້າ ຈ້າ ໂອ້ ບໍ່ພາດຈັກໂຕເລີຍ.
ล้างดู เพาะล้างนี่ดู ล้างดู บ่พลาดเลยพี่น้อง โอ้
ขี้ดิน
มีตัวใหญ่บ่
<laughs> บักใหญ่นะ
โอ้ บ่พลาดเลยพี่น้อง ได้เงินหลักแสนแล้วมื้อนี้ คันขายออกหมดนี่ได้เงินหลักแสนแล้วมื้อนี้ หลักแสน 150,000 นี่อยากได้แล้ว ได้แล้วนี่ สี่ลางห้าลางนี่ ขายออกไป
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดโต แปดโต
แปดโตก็มีตัวบักใหญ่
โตบักใหญ่ตัวนี้
เอา จบกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ หาลางยามหมดเรียบร้อยแล้ว
เหม็นแต่ขี้ควายเลย
ถือว่าหมานอยู่ ถือว่าโอเคอยู่เนาะ สมกับมันนะมา บ่เคยพลาด บ่เคยพลาด จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ โอกาสหน้าสิได้เฮ็ดต่อไปอีก เนาะ ขอจบคลิปเนาะ